สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ ครบรอบกักตัวที่ สิบเอ็ด แล้วก็เป็นวันคริสต์มาส ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะครับ ก็ทำอะไรก็สมปรารถนานะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใครที่รอ ใครที่ คอยอะไรขอให้สมหวังทุกทุกประการนะครับ แล้วก็ขอให้ตัวของผมและเพื่อนทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ข้าวเที่ยงแล้ว ช่วงนี้ก็เวลา เดี๋ยวนะขอดูเวลาก่อน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีณไต้หวันนะครับ นี่เป็นข้าวผัดหมูเปรี้ยวหวาน แล้วก็กุนเชียง แล้วก็ผักผัดน้ำมัน แล้วก็เป็นข้าวโพดนะครับ อร่อย วันนี้อาหารอร่อยมาก เหมาะกับวันคริสต์มาส ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ใครที่รอเดินทางมาไต้หวันก็ขอให้เดินทางเร็วๆ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ สมหวังนะครับ ขอให้ได้งานที่ดี หากทุกคนไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนนะครับ บ๊ายบาย